ผมเชื่อว่าสำหรับผู้สัมภาษณ์งานไม่ว่าจะเป็น HR หรือว่าเป็น Line Manager ก็ตาม เวลาที่เราจะสัมภาษณ์ผู้สมัครงานเนี่ย เรามักจะใช้ข้อมูลสักสองอย่าง อย่างแรกก็คือข้อมูลตาม JD กับอันที่สองคือข้อมูลตามเรซูเม่ของผู้สมัครงาน ผมคิดว่าก็ใช้สองอย่างนี้แหละ ตอนที่ผมทำงานประจำก็เห็น Line Manager หลายๆท่าน และตัวผมเองผมก็ใช้ข้อมูลจากสองอย่างนี้ เรซูเม่ของผู้สมัครงานเอาไว้ดูอะไร เอาไว้ดูว่าผู้สมัครงานผ่านประสบการณ์อะไรบ้าง ตำแหน่งงานหน้าที่ความรับผิดชอบประสบการณ์ผลงานอะไรต่างๆของเขาเนี่ย มีสอดคล้องกับที่เราต้องการตามตำแหน่งงานไหม ส่วน JD เนี่ย เราก็ดูว่าจากประสบการณ์ของเขาเมื่อเทียบกับหน้าที่งานตามตำแหน่งนี้นะครับ รวมทั้ง job specification ที่ระบุตาม JD เนี่ย มันต้องการเรื่องอะไรบ้าง ต้องการความรู้ ต้องการทักษะ คุณลักษณะเชิงพฤติกรรมในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ เราก็ดูเพื่อที่เอาไปใช้ในการฟอร์มหรือไปตั้งคำถามสัมภาษณ์ เพื่อไปดูว่าจะมีการออกแบบออกข้อสอบแบบประเมินผลอะไรต่างๆ เพื่อที่จะมาทดสอบมาดูผู้สมัครงานให้ได้อย่างที่เราต้องการหรือไม่นะครับ ดังนั้น JD เนี่ยจะเป็นข้อมูลส่วนที่สำคัญอันนึงนะครับ ที่เราเอามาใช้ในการสัมภาษณ์ผู้สมัครงาน แต่น่าสนใจครับว่า JD ที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยใบระบุหน้าที่งานใบกำหนดหน้าที่งานคำพรรณนาลักษณะงานคำบรรยายหน้าที่งานอะไรต่างๆก็สุดแท้แต่จะเรียกก็ตามเนี่ยนะครับ มันเป็นปัจจุบันไหม บางองค์กรเนี่ยเป็น JD ที่ทำมานานมากแล้วนะครับ มันไม่ผิดนะ แต่มันอาจจะไม่พอที่จะทำให้เราได้คนอย่างที่เราต้องการ เราคุยกันไปแล้วนะครับว่าเราต้องการได้คนที่ job fit ต้องการได้คนที่มีความรู้ทักษะ มีคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมที่เหมาะกับตำแหน่งงาน ซึ่งเราดูได้เป็นสารสนเทศที่ปรากฏอยู่ตาม JD โอเคไหมครับ คราวนี้ตามธรรมดาแล้วเนี่ยมันคงต้องมีการ verify เนาะต้องมีการดู JD สักหน่อยหนึ่งว่า JD ที่เรามีในมือเนี่ยตามตำแหน่งงานที่เราต้องการหาคนเข้ามาทำงานเนี่ยมันอัปเดตหรือยัง มันเป็นปัจจุบันหรือไม่นะครับ หลายๆองค์กรก็จะอาจจะใช้วิธีการแบบว่าในแต่ละปีหรือสองปีครั้งเนี่ยก็ขอให้ Line Manager มาช่วยดูมาช่วยอัปเดต JD ให้หน่อย เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการบริหารทรัพยากรมนุษย์ ไม่ว่าจะไปหาคนไปใช้ในการประเมินผลไปใช้ในการพัฒนาบุคลากร หรือแม้แต่ไปใช้ในเรื่องของ Career Management ก็ตามนะครับ แต่มันเป็นภาระมากเลยนะ อันนี้ต้องพูดตามตรง อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผมเห็นว่า Line Manager ของน้อยองค์กรเนาะที่จะเข้าใจการเขียน JD จริงๆจังๆอะต่อให้เรามี JD อยู่ในมือนะ HR ของหลายๆ องค์กรอาจจะไม่แม่นในเรื่องของการเขียน JD ด้วยซ้ำไป โอเคไหมครับ จากหน้าที่งานระบุกิจกรรมงานออกมานะครับ แล้วก็ระบุผลลัพธ์ที่คาดหวัง ระบุตัวชี้วัดผลงานนะครับ แล้วไปวิเคราะห์ความรู้ทักษะ คุณลักษณะพฤติกรรมที่ต้องใช้ตามตำแหน่งเนี่ย บางทีเรายังทำไม่ค่อยถูกเลยนะเอาจริงๆนะครับอ่ะไม่เรียกถูกก็แล้วกัน บางทีเรายังทำไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่เลยด้วยซ้ำไปนะครับ เราก็จะไม่ทึกทักเอาว่า Line Manager เขามีความสามารถในการปรับจูน JD มาได้ และแน่นอนครับ งานอื่นก็มีสิ่งอื่นก็ต้องทำดังนั้นปีหนึ่งสองปี ทีหนึ่งจะมาปรับ JD ผมว่าบางทีมันไม่ตอบโจทย์กับที่หน่วยงานต้องการ ผมก็เลยอยากแนะนำแบบนี้ เพื่อไม่ให้มันเป็นภาระเกินควรเนี่ยนะครับ ควรจะให้ Line Manager เนี่ยปรับ JD Verify JD มาให้ดี เพราะจะต้องเป็นข้อมูลประกอบกับการขออนุมัติการจ้างงาน โอเคไหมครับ ตั้งแต่ขออนุมัติตามกำลังทดแทนก็ปรับ JD มาเลยนะครับ จะได้ไปแนบไปเสนอกับเจ้านาย แนบไปเสนอกับผู้มีอำนาจนะครับ ท่านสั่งการออกมา คราวนี้ HR อาจจะ support ในลักษณะที่ว่า HR ลองหา JD ของในตำแหน่งเดียวกันแต่องค์กรอื่นมาเทียบให้ Line Manager เห็นว่า JD ขององค์กรอื่นในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยมันเป็นประมาณนี้จะปรับให้มันสอดคล้องกันไหม รวมทั้งอาจจะต้องมีการให้ทำการวิเคราะห์ หน้าที่กิจกรรมงานผลลัพธ์ที่คาดหวัง ทักษะ ความรู้คุณลักษณะเชิงพฤติกรรมที่ต้องใช้ตามตำแหน่งนะครับ ผมเรียกมันว่าการวิเคราะห์งานอย่างย่อก็แล้วกันนะครับ อาจจะต้องแนะนำอาจจะต้องฝึกให้ Line Manager ทำการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ถ้าองค์กรใดที่มี competency ก็ verify หรือปรับ competency ไปเลย ถ้าองค์กรไม่ได้ทำระบบ competency ก็ไปกำหนดพฤติกรรมการปฏิบัติที่คาดหวังของแต่ละความรู้ของแต่ละทักษะของแต่ละคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมที่ต้องใช้ตามตำแหน่งออกมานะครับ ผมว่าถ้าแบบเนี้ยจะจะมีความเป็นไปได้ที่จะทำมากกว่า เพราะอะไร เพราะว่าถ้าผูกเข้ากับเงื่อนไขการจ้างงานเนี่ย คือยังไง Line Manager เขาก็ต้องทำอะครับ เพราะว่าไม่งั้นเจ้านายเขาไม่อนุมัติ พอไม่อนุมัติปุ๊บก็จะเป็นปัญหาที่เขาจะไม่ได้คนอย่างที่เรา อย่างที่เขาต้องการ โอเคไหมครับ ดังนั้นการปรับ JD ในมุมนี้ผมว่าน่าจะโอเคกว่าแล้ว มีตำแหน่งงานไหนที่จะรับทดแทนนะครับ ถ้ารับใหม่เราก็ต้องทำอยู่แล้ว โอเคไหมครับ ถ้าจะต้องรับทดแทนเนี่ยก็ปรับ JD สักทีหนึ่งเลย HR ก็คอย support ให้อยู่นะครับ พอนานวันเข้านะครับ มันก็จะมีแค่ว่าในบาง JD ที่มันไม่มี turnover บางบางตำแหน่งไม่มี turnover อันนั้นก็อาจจะหยิบมาดู ซึ่งผมว่าก็ก็ค่อยๆทำไปนะครับ แต่สิ่งที่จะช่วยลดภาระแน่ๆเลยก็คือ ปรับ JD ตอนที่จะเอาไปใช้ในการขออนุมัติว่าจ้าง หรือปรับ JD ตอนที่จะเอาไปใช้ในการขออนุมัติอัตรากำลังทดแทนนะครับ แบบนี้จะค่อนข้างลงตัวและไม่เป็นภาระกับผู้สัมภาษณ์ที่เป็น Line Manager เกินควรนะครับ แล้วก็เอาไอ้ตัว JD นี่แหละไปขออนุมัติ ไปใช้ในการตั้งคำถามสัมภาษณ์นะครับ ไปใช้ในการประเมินผู้สมัครงาน เพื่อดู Job Fit อีกครั้งหนึ่งครับ